สวัสดีครับ พบกับ TeacherFirst FC รีวิวนะครับ วันนี้นะ กลับมาอีกแล้วครับ กับร้านนี้ของลูกศิษย์ของเราเองครับ ชื่อ Les Cal Les Cal by นะครับ Fit Lab นะ by Fit Lab เป็นอาหารคลีนนะครับนะเป็นอาหารคลีน กับเมนูแรกครับ คือเป็นคนชอบกินแบบ กะเพราคุก นะครับ แล้วคือแซลมอน คือราคาไม่แพงด้วย 59 บาท คือแบบมาแบบ มาใหญ่ขนาดนี้ ถูกไหมอ่ะ นะครับ โอ้ย นะสดมากเลยเห็นไหมมันเด้งอยู่ แล้วจริงๆ แล้วเข้ามาใน packaging ที่เป็นแบบนี้นะครับ แล้วเขาก็จะเขียนเลยว่าแซลมอนตรงนี้ 440 นะครับ แคลเองนะครับ อ่ะ ลองดูซิว่าอาหารคลีน ยังไง ยังไง ลามา อือหือ อืม อืม ก็เป็นข้าว กะเพรามีความเผ็ดนะครับ คลุกหอมซีอิ๊วดำ ถ้าคนชอบแบบกะเพราแบบหอมซีอิ๊วดำก็จะดี นะ แล้วก็คืองานแซลมอนนี่คือแบบ อือหือ อืม ดี กินแล้วก็รู้สึกผอมขึ้นมาทันที เพราะว่ามันแบบ less cal less cal อืม อืม และเป็นกะเพราแบบว่าสัญชาติดีคือกะเพราที่ไม่ต้องใส่อะไรครับ พวก อะไรวัชพืชอื่น ๆนะครับ เช่นพวกถั่วฝักยงฝักยาวอย่างนี้ไม่ต้องอย่าเสียสัญชาติกะเพราไทยแลนด์หมดนะครับ อืม อืม ดีนะ อ่ะ ดูอีกเมนูหนึ่งอือหือ นี่นี่นี่ นี่ นะครับ เขาก็มาใน packaging อย่างดีเหมือนกันแบ่งแบบว่าแบ่งช่องแบ่งข้าว แบ่งพวกอะไรอย่างนี้ไว้ให้แบบดูสวยงามนะครับ แซลมอน 440 แคล นะครับ ใครสนใจก็ไปตำสินะ นะ อือหือ เนี่ย อืม เลยอ่ะ อืม คือรู้สึกหอม นะ สั่งเลย เดี๋ยวให้ไว้นะครับ Let's go ครับ กับลูกศิษย์ของเราเองนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ